บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 21 นะครับธันวาคม 66 ในสมาชิกซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะสมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อนะครับปัง ลุ้นกันต่อปังกันต่อกับแนวทางฮานอยผมนะสมาชิกนะครับก็มีให้เป็นประจำทุกวันนะครับผมเนาะก็ลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันทุกครั้งนั่นแหละสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะสมาชิกนะเนาะขอย้ำก่อนว่าเป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งหมดนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ผมก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีผมก็ปรับแต่งแก้ไขไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับเนาะก็ขอบคุณที่สมาชิกไปด้วยที่ ยังติดตามและยัง ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะสมาชิกนะครับแม้บางครั้งก็จุกมากนะครับพี่ๆสมาชิกบางคนก็จุกแบบเงียบๆนะแต่พี่สมาชิกบางคนก็ <laughs> มาคอมเมนต์นะครับทักทายกันก็ขอบคุณพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับก็ทำเต็มที่ทุกครั้งทำเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับอ่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลเด้อสมาชิกนะครับเนาะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับเนาะอ่ะมาดูคำเตือนก่อนนะสมาชิกนะครับเนาะทางช่องเพียงสื่อกลางเนาะการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณาการแนวทางฮานอยวันนี้นะสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับผมเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสมาชิกนะครับผม นะครับอ่ะมาดูเมื่อวานกันเลยนะสมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ โอ้เมื่อวานนี้4 กับ 5นี่เหนื่อยเลยนะสมาชิกนะครับเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้เมื่อวานผมให้เลขธูปไปไข่ให้ด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะวานก็เลยจุดไม่ทันก็เลยมาวางในคลิปนี้ให้เนาะนะครับอ่ะมาสรุปผลกันเลยนะสมาชิกเป็นมัดรวมนะครับผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะเป็นมัดรวมนะครับสำหรับ แนวทางผมนะเทียบเคียงซีนอยมีนอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานกระชากออก193นะ86 193 86อันนี้ผมให้4กับ5ไม่ลงกระชากก็ไม่ลงเนาะนะครับ เมื่อวานเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยนะสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนอยกิจ862นะสมาชิกนะครับ71นะครับเนาะเริ่มแต่นอยกิจเลยนะครับขีดแดงหมดเลยนะครับเนาะนะพิเศษ นะครับ5มีไม่35นะครับให้58นะสมาชิกนะครับให้58นะครับ ในพิเศษ5มาตัวเดียวนะครับสมาชิกนะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับเหนื่อยเลยนะครับ2วันเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมปกตินะครับเนาะนะครับ4กับ5ก็ไม่ลงในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเมื่อวานนี้เรียบร้อยเลยในสมาชิกนะครับ แต่เมื่อวานนี้ถ้าใครตามในทางที่ทูปไปไข่นะสมาชิกนะครับ06ก็จะเข้า06เนาะนะครับนี่เลยนะครับอันนี้เป็นในทูปไปไข่นะ นี่นะครับก็จะเข้า06ในสมาชิกแล้วก็ แต่67ไม่มีนะครับเนาะสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับเนาะนะครับเลขทูปไปไข่มา1รอบนะครับมา06 นะครับ แนวทางที่ผู้ขายยังปังอยู่นะครับ แต่แนวทางผมเมื่อวานนี้โอ้โห2 วันเรียบร้อยเลยนะครับพี่สมาชิกก็ขอไปพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับสำหรับแนวทางสูตรนะครับผมเนาะนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะสมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็ตามกันต่อนะสมาชิกวันนี้ก็ตามกันต่อถ้าชอบแค่ไว้จดไว้นะถ้าเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะสมาชิกเพราะว่าผมมีแนวทางให้เป็นประจำทุกวันนะครับเนาะ นะครับแต่ก็เต็มที่ทุกครั้งนะสมาชิกบางคนนะบอกให้เต็มที่หน่อยบางทีนะครับเนาะนะครับอันนี้ผมเป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะสมาชิกก็คัดจากแนวทางสูตรนะครับถ้าเกิดพี่สมาชิกชื่นชอบแนวทางสูตรก็พิจารณาแนวทางสูตรเพราะผมก็มีแนวทางสถิติให้อีกทางพี่บ่าวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ให้พี่สมาชิกดูที่ตัวเลขนะครับดูที่ตัวเลขว่ามัน เดินไม่เดินในสมาชิกเราค่อย พิจารณานะครับเนาะอันนี้คือ นะครับ เป็นแนวทางทั้งสิ้นในสมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวไหนนะก็ทำตามสูตรไปเขียนไปนะครับเนาะนะครับ คำนวณไปเนาะอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะสมาชิกนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับเนาะนะครับยังไงวันนี้ขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อนะครับเนาะ ฮานอยวันนี้นะครับเนาะวันที่21แล้วนะ ทับ12/66นะครับ ขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อวันนี้นะครับเนาะไม่มา2วันละ นะครับวันนี้ผมเปลี่ยนสูตรใหม่นะผมปรับสูตรใหม่นะครับวันนี้นะครับมาดูตัวเด่นนะสมาชิกนะครับ เด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะครับผม3กับ8นะ8กับ3 3กับ8นั่นนะครับชอบไหมนะครับชอบแค่ไว้จดไว้นะครับสำหรับในทางสูตรผมนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ อาจจะพูดเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่น2ตัวเด่น2ตัวนะครับมีนะครับ3 2นะ3 4นะครับแล้วก็3 6นะครับ8 0นะ8 1แล้วก็8 9นะครับลองเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ เมื่อวานนี้บ้านเราพัฒนานี่โห เบิ้ลเลย4ตัวทั้ง กับ922เลยเมื่อวานนี้ยอมเลยเราพัฒนานะสมาชิกนะครับเนาะมาดูตัวนี้เลยนะครับดูตัวนี้ผมนะ <coughs> นะครับ เก็บสีแดงก่อนนะครับเนาะนะครับมี38นี่จะพูดได้เลยนะตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับหวังว่าวันนี้คงจะมานะครับ32 34 36 80 81 89นะวันนี้นะสมาชิกนะครับดูตัวนี้เลยนะครับเนาะ นะครับตัวนี้ผมวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ 3663 กับ8008ในมาชิกนะอันนี้ระวัง9ด้วยนะครับเนาะอันนี้ระวัง6กลับหัวให้ด้วยนะครับเนาะ3388นะครับสำหรับทางเบิ้ลหรือใครจะกันเบิ้ลไว้นะครับช่วงนี้นะครับยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้จะเบิ้ลให้อีกนะครับยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะเมื่อวานไม่ลงนะครับเมื่อวานไม่ลงนะครับมาดูวันนี้จะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะสมาชิกนะครับสำหรับอย่างฮานอยวันนี้เนาะขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่น3ตัวนะ <coughs> 3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ4 3 6นะครับแล้วก็0 8 1นะแล้วก็1 8 9นะนี่เลยนะครับในชุด3ตัวก็3ชุดเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่21นะครับอันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีเด้อนะครับเนาะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวนะครับเด่นวันนี้ผม3กับ8 8กับ3นะวันนี้อาจารย์ชอบก็พิจารณานะครับสำหรับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับ2ตัวก็มี3 2 3 4 3 6 8 0 8 1 8 9นะวันนี้นะครับผมเน้นให้3 6กับ8 0นะครับระวัง6กับ9ด้วยเด้อพี่มาเช็คระวัง6กับ9ด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบแนวทางเบิ้ลนะครับ3 3 8 8หรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะพี่มาเช็คนะครับยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะครับ38นี่จับคู่ได้เลยเด้อนะครับเนาะนะครับขอโชคดีกันนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ3ตัวเด่นก็มี4 3 6นะอันนี้6นะครับแล้ว0 8 1แล้วก็1 8 9นะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเลยวันนี้ใช้ปังปังปัวๆกันไปนะครับขอให้มาสำหรับวันนี้นะฮิมาชิกนะครับขอให้มานะครับ2วันแล้วจุกนี่นะฮิมาชิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะฮิมาชิกกับแนวทางฮานอยนะครับก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะฮิมาชิกสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับก็ทำเต็มที่ทุกครั้งนะฮิมาชิกนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังนะฮิมาชิกขอบคุณทุกการติดตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะฮิมาชิกนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงไวอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the